อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาชมธรรมชาตินะครับเด้อเข้ามาเบิ่งกันว่าธรรมชาติไอตอนนี้นะครับฤดูฝนนะครับ ทุ่งหญ้าเขียวขจีเป็นยังไงนะครับ เด้อเอาเอาเข้ามาเชิญชมบรรยากาศเลยนะครับ เด้อ
นี่อากาศตอนเช้าๆนะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ยังไม่สองโมงเช้าเลยนะครับนี่ แต่ว่าวันนี้แดดแรงนะครับ วันนี้แดดแรงพ่อใหญ่หนวดหงอกพามาชมบรรยากาศนะครับ นี่ถนนก็ว่างๆนะครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไกลๆนั้นจะเป็นนาเกลือนะครับ ไกลๆแต่ว่าตรงใกล้ๆนี้จะเป็นนาข้าวนะครับ มารับวิตามินดีด้วยกันนะครับ แฟนคลับครับ นี่ดูท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าสีสดใสนะครับ อันนี้นาข้าวนะครับ นาข้าวแต่ก็ว่าเขาหว่านเองนะครับ เราไม่ได้มาดูในมุมของเกษตรนะครับ เรามาดูบรรยากาศนะครับ นี่นะครับพ่อใหญ่หนวดค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินมาชม ข้างๆก็เป็นที่นานะครับ ดูกว้างๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไม่มีรถผ่านเลยนะครับ ไม่มีรถวิ่งมาเลยนะครับ มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ถ่ายตามดวงอาทิตย์นะครับ ย้อนแสงสักหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ากล้องสั่นๆนี้เป็นกล้องพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ ผม ของแท้ต้องกล้องสั่นๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกพามาชมบรรยากาศเช้าๆ อากาศสดชื่นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันที่พ่อใหญ่หนวกมาถ่ายทำนะครับ วันอาทิตย์ นี่ครับ ชุ่มชื้นนะครับ เพราะว่ามีน้ำขังอยู่ในที่นานะครับ เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ มีฝนตกนะครับ ฝนตกลงมาอยู่นะครับ ทำให้หญ้าเขียวนะครับ ไม่รู้อันไหนหญ้าในข้าวนะครับ เขียวไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เงียบสงบมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงนกเลยนะครับ นี่ค่อยๆตามพ่อใหญ่หนวดหงอกมาชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นานๆทีนะครับก็ มา สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ ผ้าส้มอากาศตอนเช้านะครับตอนนี้ท่านได้ถึงเจ็ดโมงนะครับเด้อเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเด้อสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกผ้ามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามมื้อเช้านะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ